สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับมีเพื่อนๆ เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับว่าอยากจะฟังเสียงเครื่องตัดหญ้านะครับ จี เอ็กซ์ สองห้าถึงสามห้านะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ทำคลิปหรือว่าส่งคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งได้ไหมแล้วก็นะครับจำเป็นต้องแยกน้ำมันทุกครั้งไหมก่อนที่เราสตาร์ทนะครับนี่เห็นไหมอันนี้ก็คือเวลาที่เราไม่ได้แยกน้ำมันมันก็จะติดแล้วมันก็จะวอดดับนะครับทุกท่านนะครับหลังจากที่นะครับเราทำการแยกน้ำมันเข้าไปเนี่ยนะครับเวลาที่เราแยกน้ำมันปั๊บนะครับอ่าแยกแล้วนะครับเปิดโช้คติดไหมไม่ติดนะครับนี่ก็ยังไม่ติดนะครับทุกท่านจะกลายเป็นน้ำมันท่วมพอน้ำมันท่วมปิดโช้คครับปิดโช้คเร่งคันเร่งครับเพื่อนๆนี่นะครับก็คือเทคนิคในการสตาร์ทนะครับถ้าหากว่าน้ำมันท่วมนะครับก็ให้เปิดคันเร่งให้มิดเลยนะครับแล้วก็ดึงสตาร์ทนะครับทุกท่านนะครับเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับนี่นะครับผมจะให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงกันชัดๆนะครับว่าเสียงเครื่องยนต์เนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับจากคำถามที่ขอเข้ามานะครับผมก็จัดให้ก็แล้วกันนะครับทุกท่านอ้าวผมอยากให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงกันชัดๆนะครับ อ้าวเดี๋ยวผมจะเอากล้องเข้าไปใกล้ๆนะครับทุกท่านนะเผื่อ อ่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนะครับทุกท่านอ่าขยับกล้องมาใกล้ๆเลยนะครับนี่ก็ให้ดูดูกันไปนะครับฟังเสียงรอบเดินเบานะครับเสียงรอบเดินเบาเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะครับ เมื่อเราฟังเสียงรอบเดินเบาไปแล้วเราจะรู้สึกว่านะครับของใหม่นะครับอันนี้ของใหม่แท้แกะกล่องเลยแหละนะครับรอบเดินเบาเครื่องจะสูงนะครับและนะครับเวลาที่เดินเบาไว้ตัวเครื่องจะมีอาการสั่นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับอ่านี่ให้ฟังเสียงกันไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกท่านนะครับทีนี้นะครับผมก็จะให้ทุกท่านนะครับมาดูตรงนี้เวลาที่เรากระชากคันเร่งกระทันหันนะครับอาการจะเป็นอย่างไรนะครับ นั่นแหละนะครับ เมื่อเรากระแทกคันเร่งกระทันหันจะมีอาการวอดวูบกันสักนิดนึงนะครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ เมื่อเรากดคันเร่งอย่างเร็วนะครับบาคาร์บูเรเตอร์มันจ่ายน้ำมันไม่ทันดังนั้น การใช้เครื่องยนต์สี่จังหวะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะหรือสองจังหวะนะ ให้ค่อยๆทำการกดคันเร่งเข้ามาอย่าไปกระแทกคันเร่งทันทีทันใดถ้าว่าเรากระแทกคันเร่งเข้าไปทันทีทันใดนะครับ มันจะมีอาการวอดวูบหรือบางครั้งอาจจะดับไปเลยก็ได้นะครับวันนี้ให้เพื่อนๆฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะครับ ราคาเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น gx25 แท้นะครับ Honda gx25 แท้นะครับ ก็ราคาที่เขาซื้อมาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทไทย อันนี้ราคาไม่คงที่นะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่ละ